หัวข้อนี้ก็คือค่าใช้จ่ายนะครับที่ธนาคารเรียกเก็บจากกิจการนะครับ ซึ่งอาจจะเกิดจากการให้บริการของธนาคารนะครับ ธนาคารก็เลยคิดค่าธรรมเนียมจากกิจการนั่นเองนะครับ หรือในบางครั้งนะครับ กิจการนั้นเบิกเงินเกินกว่าบัญชีที่ตัวเองฝาก หรือกู้ยืมเงินจากธนาคารก็จะต้องเสียดอกเบี้ยนะครับ ธนาคารก็เลยจะต้องคิดดอกเบี้ยจากกิจการด้วยนะครับ ซึ่งดอกเบี้ยที่ธนาคารคิดนั้นในมุมมองของกิจการเรียกว่าดอกเบี้ยจ่าย ถือเป็นค่าใช้จ่ายของกิจการ ดังนั้นก็ได้ข้อสรุปว่าทั้งค่าธรรมเนียมและดอกเบี้ยจ่ายนั้นเป็นค่าใช้จ่ายของกิจการ ซึ่งธนาคารนั้นลดยอดเงินฝากของกิจการลงแล้ว เนื่องจากว่าธนาคารคิดค่าบริการจากกิจการนั่นเองครับ เรามาดูกันนะครับ นี่คือกิจการ และนี่คือธนาคาร ธนาคารนั้นอาจจะคิดดอกเบี้ยนะครับ หรือค่าธรรมเนียมจากกิจการ ธนาคารก็บันทึกบัญชี โดยลดยอด เงินฝาก ของกิจการลงนะครับ เมื่อลดยอดเงินฝากของกิจการลงแล้ว พอถึงตอนสิ้นเดือนเนี่ยธนาคารก็จะส่ง bank statement ไปให้แก่กิจการ เมื่อกิจการดู bank statement แล้วกิจการก็จะพบว่ากิจการนั้นถูกลดยอดเงินฝากลงแล้วนะครับ กิจการก็ควรจะต้องมีการปรับปรุงลดยอดเงินฝากของกิจการลง เพื่อให้สอดคล้องกับที่ธนาคารบันทึกลดยอดนะครับ ดังนั้นในข้อนี้เราจะเห็นว่าธนาคารบันทึกลดยอดเงินฝากแล้ว แต่กิจการยังไม่ได้บันทึกลดยอดเงินฝาก กิจการก็ควรจะต้องบันทึกลดยอดเงินฝากนะครับคำว่าลดยอดเงินฝากก็คือการหักนั่นเองนะครับ ดังนั้นในหัวข้อนี้เราจึงบอกว่าปรับปรุงที่ฝั่งกิจการ และ ลดยอดเงินนะครับ จึงบอกว่าหักนะครับกิจการ ใช้จ่ายที่กิจการให้ธนาคารจ่ายแทนนะครับ รายการนี้นะครับก็อาจจะเกิดจากกรณีที่กิจการนะครับ ไปทำสัญญากับธนาคารว่าจะให้ธนาคารนั้นจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์หรือค่าใช้จ่ายอื่นๆเนี่ยนะครับ โดยให้ธนาคารนั้นมีสิทธิ์เอาเงินจากบัญชีกระแสรายวันของกิจการที่ฝากไว้เนี่ยนะครับ ไปจ่ายให้กับค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่กิจการได้ทำสัญญาเอาไว้นะครับ ดังนั้นก็หมายความว่ารายจ่ายดังกล่าวเนี่ยธนาคารเป็นคนจ่ายเป็นการเริ่มต้นเลยนะครับ นี่คือกิจการ นี่คือธนาคาร เมื่อธนาคารเนี่ยได้จ่ายรายจ่ายก็คือได้มีการ หักเงินฝากของกิจการเนี่ยครับออกไป ซึ่งเงินที่จ่ายออกไปนั้นก็คือค่าใช้จ่ายที่ ธนาคารจ่ายค่าใช้จ่ายแทนกิจการไปนะครับ ธนาคารก็จะบันทึกลดยอด เงินฝาก ที่กิจการบันทึกเอาไว้ เพราะว่า กิจการให้ธนาคารจ่ายแทนไปนะครับ ธนาคารพอถึงตอนสิ้นเดือนเนี่ยธนาคารก็จะต้องส่ง bank statement เนี่ยไปให้กับกิจการ ใน bank statement นั้นก็จะมีรายจ่ายซึ่งเป็นตัวหักยอดเงินของกิจการเนี่ยออกไป เมื่อธนาคารส่งไปแล้วเนี่ยกิจการทราบ กิจการก็ควรจะต้องลดยอดเงินฝากธนาคารลงจากค่าใช้จ่ายที่กิจการเนี่ยทราบว่าธนาคารนั้นจ่ายแทนไปนะครับ เราจะเห็นว่าจุดตรงนี้เนี่ยธนาคารเนี่ยบันทึกบัญชีแล้ว แต่กิจการยังไม่ได้บันทึกบัญชีนะครับ หัวข้อนี้จึงมาแก้ไขที่ฝั่งกิจการ แก้ไขบวกหรือหักเราก็ต้องมาดูต่อ ข้อนี้มันเป็นรายจ่าย ซึ่งรายจ่ายนั้นย่อมทำให้เงินฝากลดลง เมื่อมันทำให้เงินฝากลดลงนะครับ เราก็เลยบอกว่าหักนั่นเองนะครับ บางครั้งนะครับ กิจการหรือธนาคารนั้นอาจจะบันทึกบัญชีผิดก็ได้นะครับ เดี๋ยวในหัวข้อนี้เรามาดูกันนะครับ ว่าการบันทึกบัญชีผิดนั้นก็มีผลทำให้ยอดเงินฝากที่กิจการบันทึกกับธนาคารบันทึกนั้นไม่ตรงกันด้วยนะครับ กลุ่มแรกนะครับที่ผมจะอธิบายนะครับ กิจการบันทึก บัญชี ผิด การที่กิจการบันทึกบัญชีผิดนั้นอาจจะเกิดขึ้นในกรณีที่ บันทึก จ่ายเช็ค สูงไป หรือ บันทึก ฝากเงิน ต่ำไปนะครับ กรณีนี้เราจะต้องแยกพิจารณากันนะครับ ต้องเข้าใจทิศทางของการฝากและการถอนด้วยนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ เรามาดูกรณีนี้กันก่อน เมื่อกิจการบันทึกจ่ายเช็คสูง ก็แปลว่าบันทึกลดยอดเงินฝากมากไป เมื่อเราจะแก้ไขเนี่ย เราก็ควรจะต้องเข้าใจว่าก่อนหน้านี้เคยบันทึกลดยอดเงินฝากมากไป เมื่อต้องการแก้ไข ก็แปลว่าจะต้องบวกกลับ เพราะว่าเคยหักมากไป ก็จะต้องบวกกลับนะครับ บวกกลับที่ฝั่งกิจการ เพราะกิจการเนี่ยบันทึกผิด ถ้าใครผิดก็ต้องแก้ไขที่ฝั่งนั้นนะครับ หัวข้อนี้บอกว่ากิจการบันทึกผิด ดังนั้นก็จะต้องบวกเงินที่ฝั่งกิจการ หรือในบางครั้งกิจการบันทึกยอดเงินฝากต่ำไป เมื่อบันทึกยอดเงินฝากต่ำไป เวลาแก้ไขเนี่ย ก็จะต้องบวกเงินฝากเข้าไปนะครับ บวกที่ฝั่งกิจการ สรุปแล้วไม่ว่าจะบันทึกจ่ายเช็คสูงหรือฝากต่ำก็ต้องบวกที่ฝั่งกิจการนะครับ ต่อไปในทางตรงข้ามบ้าง ถ้ากิจการนะครับ บันทึก จ่ายเช็ค ต่ำไป หรือ ฝาก สูงไป ยังไงก็ตามรายการนี้ก็ควรจะต้องแก้ไขที่ฝั่งกิจการเพราะกิจการบันทึกบัญชีผิด ในกรณีที่กิจการจ่ายเช็คต่ำ คือคิดว่าจะต้องจ่ายเช็คมากกว่านี้คือความจริงเนี่ยควรจะต้องลดยอดเงินฝากมากกว่านี้แต่บันทึกลดยอดเงินฝากน้อยไป เมื่อบันทึกยอดเงินฝากน้อยไปก็ควรจะต้องลดยอดลงอีกคำว่าลดยอดก็คือการหักนั่นเอง หักกิจการ กิจการควรจะต้องแก้ไขโดยลดยอดเงินฝากลงนะครับ หรือฝากสูงไปบันทึกยอดเงินฝากสูงเกินไป เมื่อบันทึกสูงเกินไปก็ควรจะต้องลดยอดการลดยอดเงินฝากก็คือการหัก ปรับปรุงที่ฝั่งกิจการ นี่คือการแก้ไขที่กิจการบันทึกบัญชีผิดนะครับมันผิดอย่างไรเราก็แก้ไขที่จุดตรงนั้นของมันไปนะครับธนาคาร บันทึก บัญชี ผิดนะครับ กรณีธนาคารบันทึกบัญชีผิด ก็ จะคล้ายๆกับกิจการเหมือนเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นการแก้ไขที่ฝั่งธนาคาร เช่นนะครับ ธนาคาร บันทึก จ่ายเช็ค สูงไป หรือ บันทึกฝาก ต่ำไป กรณีแรกก่อนนะครับเมื่อธนาคารบันทึกจ่ายเช็คสูงไปคือลดยอดเงินฝากเนี่ยมากเกินไปเมื่อลดยอดเงินฝากมากไปก็ต้องตีกลับก็คือการบวกกลับเข้าไปแก้ไขที่ฝั่งธนาคารนะครับเพราะธนาคารผิด ใครผิดก็แก้ไขที่คนนั้นนะครับ หรือ บันทึกยอดเงินฝากต่ำไปกิจการนำเงินไปฝากจำนวนหนึ่งแต่ว่าธนาคารเนี่ยบันทึกยอดเงินฝากจำนวนหนึ่งซึ่งต่ำกว่าที่เอาไปฝาก เมื่อบันทึกต่ำไปก็ควรจะต้องบันทึกเพิ่มเข้าไปการบันทึกเพิ่มก็คือการบวกนะครับที่ฝั่งธนาคาร ในทางตรงข้าม ถ้าธนาคาร บันทึก จ่ายเช็ค คำว่าจ่ายเช็คก็คือกิจการเขียนเช็คมาให้ธนาคารควรจะต้องลดยอดเงินฝากของกิจการลงนะครับ บันทึกจ่ายเช็คต่ำไป หรือ ฝาก สูงไป กรณีจ่ายเช็คต่ำไปก่อน ธนาคารบันทึกจ่ายเช็คต่ำ เมื่อจ่ายเช็คน้อยไปก็ควรจะต้องจ่าย เพิ่มขึ้นอีกก็คือจะต้องลดยอดเงินฝากลงอีกนั่นเอง จึงเอาไปหักนั่นเองนะครับเมื่อต้องการลดยอดเงินฝากลงอีกนะครับ แก้ไขที่ฝั่งธนาคาร หรือฝากสูงไปบันทึกเพิ่มยอดให้มากเกินไปเมื่อบันทึกเพิ่มยอดเกินไปก็ควรจะต้องลดยอดลงการลดยอดก็คือการหัก แก้ไขที่ฝั่งธนาคาร